กินข้าวแล้วเบอคุณครูตุ๊ก ไม่รู้ว่ายายเท่าไปอีก นะคะ สบายมากอยู่ตามเซเว่นก็จะมีอาหารที่สามพอซุปนะคะก็เอาไปนึ่งมัดรวมกัน มาเก็บไว้นะคะถ้าเรานึ่งสุกแล้วมันก็จะไม่ สวัสดีตอน ค่ะคุณสุนี ตอนนี้แวะเข้าห้องน้ำอยู่นะคะเตอร์คือกันนะมาส่งกำลังใจให้กันนะคะคุณสุนีค่ะ แล้วเอามารวมกันแล้วก็มากินด้วยกันนะคะ สำหรับอีสานบ้านเรากินแบบหน่อฤดูฝนหน่อไม้ออกเสร็จแล้วก็เอามาเป็นถนอมอาหารหน่อไม้แล้วนะคะ อีก ต่อไป จาก6 ทุ่มไปก็จะเป็นปีใหม่แล้วพี่น้องคะ คุณสุนีได้อะไรกินข้าวเย็นค่ะมี คนส่งอาหารดอกค่ะไม่มี รถแก๊บรถเกิบนะคะรถแก๊บหรือเปล่าคุณครูเขาเรียกว่ารถไม่สั่งแก๊บสับเสร็จแล้วมาทำหน่อไม้ดองนะคะเป็นการถนอมอาหารหน่อไม้ดอง เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะพี่น้องแกบมากินค่ะคุณครูคุณยายเถาบ่เฮ็ดแนวกินให้กินบ่ค่ะ นะคะคุณครูเดี๋ยวอ้วนนะคะ เอามานึ่งนะคะ เชียนเป็นตอนเล็กๆก็ เอามาใส่ถุง หลังจากใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งตู มานั่งคุยกันก่อน อย่าเพิ่งไปนอนเร็ว นะคะเดี๋ยวมันจะอ้วนแกะมากินค่ะคุณครู คุณยายเถาบ่เฮ็ดแนวกินให้กินบ่ค่ะ ลืมกินน้ำอุ่นนะคุณครูจะได้หายเร็วๆค่ะ คุณสุนีทักทายคุยกันได้เลยนะคะพี่น้องเฮา ขี้
ไม่เป็นไร ครับ
ดวงตาอันสวยไม่เห็นหน้าว่าเป็นใคร จ้าวงสมบัติสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะตี 5แล้วก็3 โมงเช้า นะคะ แล้วก็เที่ยงนี้ก็อร่อยพี่น้อง มีความสุขแล้วเรากินแบบนี้ <coughs> เอาได้ยังกินแรงเนาะคุณครู ตุ๊กได้อะไรกินแรงค่ะ ทักทายส่งท้ายปีเก่าด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ คุณครูตุ๊กยายเท่าไปอีเวนต์ทางไหนคะวันนี้ เตอร์คือกันนะมาส่งกำลังใจให้กันนะคะคุณสุนีค่ะ แล้ว นะคะคุณสุนีบอกว่า เดี๋ยวกลับมานะคะไปบ้านเพื่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะแวะมาหาค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ แวะมาทักทายกันนะคะ คุณน้องจาวงสมบัติค่ะ อาหารที่หาได้ตามบ้านของเรา ตามธรรมชาตินะคะพี่น้องไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะคะ อย่างหน่อไม้ เป็นกระขึ้นหรือเปล่า พี่น้องคะเป็นกระขึ้นหรือเปล่านี่ ค่ะ ด้วยกันค่ะ คุณสุนีกินข้าวหรือยังคะ ไม้นะคะ เราเอามาเสร็จแล้วเราก็เอามาเผานะคะมาเผาเสร็จแล้วเราก็เอามาต้ม แล้วก็ยัดใส่ แล้วนะคะ อีก ต่อไป จาก6 ทุ่มไปก็จะเป็นปีใหม่แล้วพี่น้องคะ ของปีเก่าแล้วนะคะ พี่น้องมาทักทายค่ะ มาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครู นะคะ ไปรวมกันญาติพี่น้องแต่ละคนก็ไปรวมกัน ร่วมกันสังสรรค์ปีใหม่กันนะพี่น้องค่ะ แวะมาให้กำลังใจนะคะ คุณสุนีอุมะ มาแวะมาให้กำลังใจค่ะ ถามข่าวคราวกันเด้อพี่น้องค่ะ ถามข่าวถามคราวกัน คุณป้าบอกให้กินน้ำอุ่น สวัสดีค่ะ คุณสุนีอุ มะมาค่ะ ค่ะ เปิดตาให้หน่อยนะ คุณครู เปิดตาโทรศัพท์ไว้ให้คุณป้า กินแล้วจ้า เอาคือกินแต่เว้นแท้คุณครูบัดนี้ คือกินแล้วแต่เว้นแท้ค่ะ คุณครูตุ๊กก็แวะมาให้กำลังใจคุณป้า แล้วก็คุณสุนีก็แวะมาให้กำลังใจค่ะ แวะมาให้กำลังใจนะคะ คุณสุนีอุมะ มา แวะมาให้กำลังใจค่ะ พรุ่งนี้โปรแกรมคุณครูไพลินจะไปทางไหนคะวันหยุด แต่ละบ้านแต่ละหมู่แต่ละคุ้มร่วมกัน เสร็จแล้วมีอะไรก็ หน่อยนะ คุณสุนีค่ะ ทักทายคุยกันนะคะ พี่น้องค่ะคุณสุนีเอาไปทานด้วยกัน เอาไปสมทบกัน อย่างเช่นคนนี้มีปลาคนนั้นมีปลาหมึกคนนั้น คนนี้มีเก็บไว้กินได้เป็นปีนะคะ การทำหน่อไม้ดองนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ้างค่ะ คุณครู คุณครูตุ๊ก ไม่มีอาหารนะคะ พี่น้อง คือการถนอมอาหารนะคะ พี่น้อง หน่อไม้ที่เราเผาแล้ว มีใครไปบ้างไป <laughs> คือได้สร้าง คุณครูได้กินอาหาร สั่งรถแก๊บนะดีมากเลยนะคะ อยากอะไรก็กริ้งไป อาหารก็จะมาส่งเรานะคะ สบายมากเลยอยู่ในเมือง ค่ะ เปิดตาให้หน่อยนะคุณครู เปิดตาโทรศัพท์ไว้ให้คุณป้า คุณครูตุ๊กก็แวะมาให้กำลังใจคุณป้า แล้วก็คุณสุนีก็แวะมาให้กำลังใจค่ะ แวะมาทักทายกันนะคะ คุณน้องจาวงสมบัติค่ะ